1
2 3 4
5
1 2 3
เฮ้ยอย่างซิกนี่แปลว่าอะไรวะ
ซิกก็หกไงโอ้โห
อะไรที่มันเป็นคีย์สำคัญของการอยู่ที่นี่นานขนาดนี้
ผ่านทุกช่วงเวลากับสโมสรเนี้ยเกือบจะตกชั้น เกือบจะได้แชมป์
บรรยากาศของ โทษนะ กูก็ถามของกูไปแล้วก็ไม่มีใครฟังกูเลย
ผมไอ้นี่นะ
อ๋อเชียร์อยู่
แล้ว มีเรื่องที่
ไปเล่น Facebook บ้างไปเล่น Facebook บ้าง
ดีดน่าดูเลย
ก็เห็นเขาบีบอกให้เดินวนๆ
เย้ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของเราโต๊ะเล็กเช็คอิน
โอ้โหนี่หมอสุนัขมั้ยเนี่ย
หมอสุนัข อินแน่อินชัวร์รั่วๆเรื่องฟุตซอลวันนี้เรามาเช็คอินที่ไหนจ๊ะพี่ดาจ๊ะ
อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนะครับหรือสโมสร BTS บังกอก
นี่
แบงคอก BTS สนามเหย้าของแบงคอก BTS 3 2 1
เป็นสนามซ้อมของแบงกอก BTS BTS แบงคอกหรือแบงคอก BTS
แบงคอก BTS
ตามนั้นเลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปเจออัศวินเมืองหลวงเรามาแนะนำดีกว่าคุณตูเต้ครับคุณเป็นเจ้าชายอะไร
เจ้าชายวาไรตี้ ถ้าเทปที่แล้วเห็นแล้วยิงโป้งโป้งโป้งคานคานคาน
ไปแอคอาร์ซะแล้ว
เฮ้ย เฮีย
พี่ดา
ดะนะครับดะเจ้าชายเซนเจ้าชายเซนครับผม
เบาเลยกู
ถ้ามึงสองคนเป็นขนาดนี้ เจ๊เอง เจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าทาง
เขาไม่ใช่เจ้าชาย
เอางี้แล้วกันกูออกตุ๊ดๆแล้วไม่ได้เจ้าชายหรอก
เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการฟุตซอล
ได้ค่ะ
แต่เจ้าหญิงฟุตซอลนี่คือต้องไปยืนให้เขาเตะอัดนะเจ๊
กูเป็นตุ๊ดอย่างเก่าดีกว่า แต่ว่าก่อนจะไปดูว่านี้มีอะไรยังไงบ้าง
ครับ
คุณจะสะพายเสื้อตูเต้ก็สวยอยู่แล้วตูดูบอลไทยแล้ว
มีอะไรแจกเสื้อไหน
อันนี้คือแจกแล้วอันนี้คือแจกหลายๆคนบอกโอ้โหสองรางวัลเอาแบบไม่ทันเลย แต่แจกทุกเทปแจกทุกคลิปวันนี้ก็เช่นกันฝากทุกคนด้วย Facebook YouTube นะครับของ ZENSE Football
ครับผม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เอ้าเดี๋ยววันนี้เรามาหากับผู้เล่นที่บอกว่าเป็นเดอะแบกของทีมอ๋อ
เฮ้ยต้องเลยครับ และวันนี้นะครับจะไปหานะครับ
โอ้ย
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
วันนี้เรามาหาเดอะแบกของ Bangkok BTS นั่นก็คือเจ้าชายแห่งอัศวินเมืองหลวง
โอ้
พี่วินนาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ เดี๋ยวไปดูกันเลยวันนี้นี่ เอาล่ะตอนนี้เราอยู่กับอัศวินเมืองหลวงของเราแล้ว
ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับตูเต้
นี่ครับนี่
อยู่นี่
อยู่นี่เขาอยู่นี่
แขก
เอาใหม่เอาใหม่
นี่แขกจริงป่ะไหนยักหน้าให้ดูที่แขกอ่ะ
ทำเป็นแขกหน่อย ทำเป็นแขกหน่อยพี่วิน
สักพักหันมาตบกูแล้ว เอาอยู่กับเขาแล้ววินนาวิน รัตนวงศ์สวัสดิ์ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่วินสวัสดีแนะนำตัวกับโต๊ะเล็กเช็คอินหน่อย
ครับผมวินนาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ครับเล่นตำแหน่งริมเส้นครับสโมสรแบงค็อก บีทีเอส เอฟซี ครับ
คำถามสำคัญเลยนะรถไฟฟ้าขึ้นฟรีไหม
ไอ้ของกู
อ๋อไอ้ขโมยไง
แล้วเลยนะมึงสองคนไปเถียงกันก่อนไหม
แล้วสรุปขึ้นฟรีไหมรถไฟฟ้า
บัตรฟรีแต่ว่าเติมตังค์เอาเองบัตรฟรีแต่ว่าเติมตังค์เอาเอง
เล่าจุดเริ่มต้นให้ฟังหน่อยวินเลย
ก็นั่นครับก็เตะบอลแล้วก็ตอนแรกเล่นฟุตบอลก่อนแล้วก็ไปคัดที่โรงเรียนกีฬากรุงเทพครับปีหนึ่งไปอยู่ป .5 ถึงป .6 แล้วก็
12 ขวบตอนนั้นแถวๆนั้น
ใช่ครับประมาณก็แล้วก็เหมือนแบบว่าตอนนั้นเหมือนตัวเราเล็กด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็หาที่เรียนต่อมัธยมอย่างเงี้ยก็เลยไปลองคัดที่พจน์ครับไปดูฟุตซอลที่เดอะมอลล์บางกะปิครับมันเป็นฟุตซอลควิก
ไอ้ควิกเนี่ยไวควิกสมัยก่อนใช่ไหมควิกฟุตซอล
ที่พวกพี่อาร์มเล่นอะไรเงี้ยแต่ เหมือน ผมก็ไปดูแล้วเหมือนก็ไปเห็นโรงเรียนพจน์เนี่ยครับแล้วมันอยู่ใกล้ๆบ้านไม่ไกลมากก็เหมือน ไปคัดแล้วก็ไปอยู่โครงการช้างเผือกที่นั่นเลยแบบอยู่โรงเรียนประจำครับ
ระหว่างทางแยกระหว่างฟุตซอลฟุตบอลคือทำไมถึงเลือกฟุตซอลเพราะตัวเราเล็กหรือไง
เหมือนใช่ครับเหมือนตอนนั้นตัวเราเล็กด้วยแล้ว เหมือน เราถนัดมากกว่า ความรู้สึกเราตอนนั้นใช่ใช่ครับ
แล้วเสร็จแล้วพอช่วงม.ต้นเสร็จแล้วชีวิตเป็นไงต่อฮะ
ก็เหมือน ทางโรงเรียนพจน์เนี่ยครับผอ.เขาก็ย้ายไปอยู่ที่ราชวินิตบางเขน ก็เหมือน
ยกอยู่นะ
ยกโครงการไปเลยครับพวกผมเหมือนเป็นรุ่นแรกๆเลยครับ
อ๋อคือที่พรตเนี่ยเอาทั้งก้อนนี้ไปเลยที่เขาทำเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ครับ
พจน์ก็ไม่มีแล้วดิตอนนั้นใช่ไหม
ก็คือรับคนใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เหมือนเขาเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนขั้วไปเลยครับ
อ๋อ
เหมือน
ยกชุด
เหมือนพจน์ก็หยุดทำไปปีหนึ่ง2 ปีแล้วก็
ต้องรอตัวใหม่มา
ใช่ใช่ หลังจากบางเขนก็ มันมีอยู่วันหนึ่งก็อาจารย์เขาให้ไปคัดกับสุราษฎร์เนี่ยครับเขามาเหมือนหาตัวเล่นที่
เริ่มเข้าลีกแล้วนะ
ใช่ใช่แถวคลองประปาครับก็ลองไปคัดดูก็ไปกับพวกเพื่อน ก็ได้
ทำไมดูง่าย
ทำไมชีวิตก็ดูมาแบบเรื่อยๆมาเลยแต่ว่า
ตอนเด็กก็ดูง่ายไปปีแรกขึ้นถ้วยก็ย้ายไปเล่น มัน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ในความเป็นจริงในภาพตัดสลับกันไปมันง่ายอย่างนั้นไหม
เขาเรียก born to be
เหมือนตอนนั้นเรามาเล่นแต่ว่าเราไม่มีรถไม่มีอะไรมันผมว่ามันลำบากตรงการเดินทางมากกว่าเหมือน
ไอการเล่นน่ะไม่ลำบากเพราะเราเล่นเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วแต่ลำบากเรื่องบางทีเดินทางไปนู่นมานี่
ประมาณ2 ชั่วโมงแต่ว่ากว่าจะไปถึงก็10 ชั่วโมงนะจะไปซ้อมอ่ะ
เดินไปอ่ะ
ใช่ไหมลำบากอ่ะช่วงนั้นอ่ะช่วงนั้นยังไม่ค่อยมี BTS ไง
เข้าไปเถอะ เข้าเหรอ
เข้าแล้วต้องเข้ามาสปอนเซอร์หน่อย
เข้ามาไม่ใช่เลยนะไอ้ใบโนทิสเนี่ยเข้ามึงแน่ ไอ้บ้า อ๋อก็คือตอนนั้นก็เริ่มเข้าลีกแล้ว
ครับ
ก็คือสุราษฎร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
หลังจากนั้น
ก็เหมือน ไป ที่กรุงเทพธนครับมองกรุงเทพธน
อ๋อ
ไปเรียนด้วยแล้วก็ไป
อันนั้นโควต้าช้างเผือกเหมือนกันเรียน
ใช่ เหมือนเขาก็มีคัด qualify ขึ้นลีกพอดีแล้วก็แบงค็อกก็เห็นครับเหมือนว่า บางที่เขาเป็นเจ้าของเขาก็เหมือนว่า ให้เราลองเข้ามาซ้อมดูอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยมาตั้งแต่วันนั้น
ใช่ครับ
จนถึงวันนี้
ใช่ครับ
กี่ปีแล้ว
ถ้ารวมก็ไปชลบุรีปีหนึ่งก็11-12 ปีได้มั้งครับอยู่แบงค็อก
งั้นถ้านับอย่างนี้ถูกไหมว่าไอ้จังหวะของการที่เขามาเห็น จากกรุงเทพธนแล้วมานี่คือจุดที่สำคัญที่สุด สำหรับวิน
ใช่ครับผมว่าเหมือนมันเป็นจุดเปลี่ยนเลยก็ว่าได้นะพี่ผมมาเหมือนแบบว่า มาก็ไม่ได้เล่นหรอกพี่ตอนแรกก็แต่ว่ามาเนี่ยเหมือนแบบว่าเราได้อยู่ทีมที่มันใหญ่ขึ้น ให้เราพัฒนาตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เท่าที่ฟังมานะพี่เต้พี่ดะแฟนๆเขาไม่มีคำว่าแบบ ทุกอย่างมันแบบไปตามวิถีของเขาเลยนะแล้วเขามุ่งมั่นมากนะ แบบจะยากจะอะไรไม่รู้แหละก็ต้องพิสูจน์ตัวเองมาเรื่อยๆ
เป็นแรงดึงดูดของเขาว่าเขาอยากเป็นนักฟุตซอลทีมชาติให้ได้นะ
บางคนเขามองว่าการอยู่ที่ใดที่หนึ่งนานๆมันบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแบบ happy หรือมันเป็นเป้าหมายหรือมันเป็นอะไรสำหรับเราอ่ะ12 ปีอ่ะมันถือว่าเป็นตัวเลขที่นานมากนะอะไรที่มันเป็น
เหมือน
key สำคัญของการอยู่ที่นี่นานขนาดนี้
ผมว่า ตัวผมเองนะผมว่าผมอยู่มาตั้งแต่เด็กมากกว่าแบบเหมือนมันก็ผูกพันอ่ะผม ผ่านทุกช่วงเวลากับสโมสรเนี้ยพี่เหมือนว่ามันมีช่วงเวลาที่เกือบจะตกชั้น ช่วงเวลาที่เกือบจะได้แชมป์ ลุ้นแชมป์ก็มี ไม่ประสบความสำเร็จก็มี
เรื่องหนึ่งที่มันน่าสนใจคือตลอดระยะเวลามันก็จะมีคนเข้าก็จะมีคนออกอันนี้เราถือว่าเป็น senior สุดไหมบรรยากาศของ โทษนะ กูก็ถามของกูไปแล้วก็ไม่มีใครฟังกูเลย
นี่คือเรา นี่แหละเรา นี่คือความจริง ที่ได้เจอ
กูฟังอยู่กูหิวน้ำ
ก็คุยไปสิ
คุย
มึงจะให้มาแย่งสายตาทำไมคุยกับเขาไปสิ
ก่อนพี่
กูกินน้ำก็ไม่ได้ไป
แล้วคิดว่าคนดูเขาจะฟังกูไหมถามจริง
อย่าเพิ่งไปคิดเองสิลองคุยกับเขาดูก่อนสิลองคุยดู
ถามถึงน้ำสักขวดนึง
อยู่นี่เขามีบริการชื่นใจมาถึงนี่น้องเขาเอาน้ำมาเสิร์ฟทีมงานแล้ว
อยู่กับทีมมาตลอดเป็นเหมือน senior มีคนเข้าคนออกบรรยากาศของทีมแบงค็อก BTS เป็นไงบ้าง
ก็ผมว่าที่แบงคอกก็เหมือนว่าเราแบบอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องตลอดแล้วเหมือนใครออกใครเข้าเหมือนว่าเจอกันนอกสนามอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบยังทักทาย
ยังรักใคร่ปองดองกันดีเป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับ
แล้วมันมีเรื่องไหนไหมที่แบบเป็นแบบจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่า นี่แหละกูจะอยู่ที่นี่แหละ12 ปีกูอยู่ที่นี่มันมีจุดไหนที่แบบเป็นจุดพีคเลยไหม
ผมว่าตอนที่ ทีมหนีตกชั้นครับ
โอ้โหนี่เห็นไหมนี่อยากรู้อะไรอย่างนี้
มันเหมือนแบบว่าเราอยู่ในช่วง เวลาแย่ของทีมอ่ะเหมือนแบบ เราก็อยากแบบพาพัฒนาพาทีมแบบให้ไปอยู่
ยกระดับ
จุดสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปให้ถึงจุดสุดยอด ของฟุตซอล
แต่เขาก็เคยพาแบงค็อก BTS ได้แชมป์มาแล้วนี่
ใช่ครับมีได้แชมป์ FA ครับแล้วก็แชมป์สโมสรอาเซียน
โอ้ยสุดยอด
เฮ้ยไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา
แต่ว่าลีกนี่ยังไม่ได้
ยัง
เอาแล้วเป้าหมายปีนี้เอาไหม
เอาครับ
เอาอยู่แล้วนะเอาแชมป์เหรอ นึกว่าเอามึงเหรอพี่
ก็เขาบอกอยู่อย่างนี้เขาพูดในลำคอเอามึงเอามึง
12 ปีตอนติดทีมชาตินั่นคือปีที่เท่าไหร่ที่เราอยู่กับแบงค็อก
ตอน
BTS
วิกเตอร์มาทำครับวิกเตอร์เฮอร์มันมาทำ
ก็คือช่วงนั้นเริ่มติดทีมชาติแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ติดตลอดคือแล้วประสบการณ์ทีมชาตินี่เราไปถึงระดับไหน
ก็
ลองถาม
เพิ่งไปฟุตซอลโลกมาครับ
ล่าสุดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ล่าสุดที่ลิทัวเนียนะ
ใช่ครับ
ทีมงานก็ไปทำข้อมูลมาเขาบอกเนี่ยเป็นเพื่อนซีเลยของเมสซี่เจชนาธิปสงกระสิน คุณไปเจอเขาได้ไงคุณบอลเล็กเขาบอลใหญ่
ผมเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยอยู่โรงเรียนกีฬานั่นแหละครับ
อ๋อโรงเรียนกีฬาที่
อยู่กินด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ครับเหมือนก็สนิทกับพ่อกับแม่
ชื่ออะไร
พ่อจุ้งไงพ่อจุ้งไง
นะกูก็เพิ่งเคยเห็นแหละรายการถามพ่อเขาชื่ออะไรเพื่ออะไร
อยากรู้จะได้แบบพี่เจผมไอ้นี่นะ
อ๋อเชียร์เขาอยู่
แล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ลูกแขกรับเชิญเขาก็อยู่นี่
ก็รับให้เขารู้ทางนู้นเขาจะได้รู้ว่าเราจะทำงานอยู่
เล่น Facebook บ้างเล่น Facebook บ้าง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีเรื่องเมาส์ไหมมี moment ที่แบบเรา ใช้ร่วมกันอะไรเงี้ย
ไปหามันล่าสุดก็ไปที่ซัปโปโรครับเหมือนก็มาเจอกันก็พูดคุยกันอะไรเงี้ยครับ
ก็เหมือนรื้อฟื้นกันหน่อยว่าเราเป็นเพื่อนกันทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ยังติดต่อกันอยู่
ก็ยังติดต่ออยู่ครับ ก็เหมือนก็
ไปถึงซัปโปโรแล้วได้เล่นกับพี่เจด้วยไหมได้ไปลงซ้อมอะไรอย่างงี้สนามใหญ่
ไม่ครับไม่ครับ
ออกไปหาไปเที่ยวเฉยไปเที่ยวหาเฉย
ไปกินข้าว
อ่ะมีอะไรอยากฝากถึงชนาธิปไหมในฐานะที่เขาไปสร้างชื่อเสียงตอนนี้ไปลุยอยู่กับ ฟอนตาเล่อยู่แล้วตอนนี้ฝากถึงเพื่อนเลยเพื่อนดูแน่นอนคลิปนี้
บอกว่าซื้อจิ๋มป๋องให้กูด้วยนะ
ก็ไม่ครับก็นะครับผมว่า ให้แบบรักษาสภาพร่างกายมากกว่าเหมือนว่าเขาแบบเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบแต่แบบสภาพร่างกายมันสำคัญ
ถามถึง <coughs> เป้าหมายส่วนตัวของตัวเองกับทั้งสโมสรกับทั้งทีมชาติหลังจากนี้หน่อยมีได้ตั้งเป้าหมายไว้ไหมวิน
ตอนนี้ครับก็เหมือนแบบว่าก็พยายามแบบว่าดูแลร่างกายตัวเองครับเหมือนพัฒนาร่างกายตัวเองให้มันแบบดีขึ้นเพื่อแบบพร้อมสำหรับทั้งสโมสร ทั้งทีมชาติเรียกอะไร
ถ้ามีโอกาสโป๊ะนี่เราสวมเลยเราจวดเข้าไปเลยอย่างนี้
ก็แบบ ยังแบบ พร้อมแบบ
ยังมีฝันอยู่
ใช่ใช่ครับ
แล้วกับสโมสรนี่มองไปถึงแชมป์เลยไหม
ส่วนตัวผมก็มองครับเหมือนแบบว่าเหมือนทีมชุดนี้เหมือนเราก็เล่นกันมานานแล้วเหมือนแบบว่าเหมือนรู้ใจอะพี่เหมือนก็อยากแบบว่า ได้แชมป์สักปี
สักทีนึงนะสักทีนึงนะ
ตอนนี้ก็ขอขอบคุณพี่วินมากคือโอ้โหรู้จักพี่วินแบบ ทำให้เราเป็นกำลังใจอยากติดตามฟุตซอลต่อไปเรื่อยๆแต่แน่นอนเรามาถึงสนามซ้อมของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครแล้ว แน่นอนครับโต๊ะเล็กเช็คอินเราก็ต้องมีเกมมาแข่งกับพี่วินซะหน่อย
โมโหใครวะเนี่ย
ยืนทำไม
วันหลังเสี้ยวเดียวพอละ จริงนะ
แต่ว่าเกมอันเนี้ย มันต้องเล่นถึง6คนนะดิเรามีแค่4คน
มี4
มีไหมมีตัวจี๊ดไหม
มีตัวจี๊ดไหมพี่ของ
มี
จริงไหมเนี่ย
ของแบงค์
ไปจัดมาหน่อย
ไปหามาเพิ่ม
จี๊ดมาเลย
ไปหามาเพิ่มอีก2คน
ได้
ไปเลยไปหามาเพิ่มเลย
ได้
โอเคโอเค
นี่พี่ตัดผมอยู่เดี๋ยวค่อยตัดต่อไปเร็ว
อะไรเดี๋ยว
ไปเร็วตัดผมเร็วเขากล้องมาเร็ว เดี๋ยวไปเล่นก่อนค่อยกลับมาตัด นี่ได้ไปแป๊บเดียวล้อไป ไม่เป็นไรค่อยกลับมาตัด ไปเลยค่อยกลับมาตัดไปเลยนี่ไปด้วยกัน ตายไม่เป็นไร
และตอนนี้เข้าสู่เกมนับจับโป๊ะครับผม ครับกติกาของเราคือก
ติกา
ขอบคุณมากครับผม
อย่าเล่นทุกวี
แฮ่
เรามีสมาชิกถึง6คน เราจะนับกันไปเรื่อย1 2 3 4 5ถ้าใครนับ6โดนฟาด
โดนตี
โดนตี
ก็คือต้องแข่งกันแย่งกัน
ถูกต้องแต่ถ้าใครนับพร้อมกัน ก็โดนฟาดเหมือนกันครับผม
ในกรณีที่แย่งกันแล้วเกิดเสือกนับ2 2โดนเลยทั้งคู่เลย
โดนเลย
อันนี้โดนเลย
ถูกต้อง ขอเสริมกติกาหน่อยถ้าคนนับต้องลุกขึ้นมาด้วย
สมมตินับสมมติลง6ปั๊บโดนตี โดนตีอย่างงี้ลง6สมมตินับ2 2โดนตี ถูกไหมนี่คือกติกาแบบนี้
เวลาตีก็คือตีอย่างนี้เลย
ใช่ตีใช่ตีใช่ตี
กูว่าแล้วเหล็กมีแรงมีแรง
มาเริ่ม
1 2
3 4
5
1 2
3
4 5 1 2 3 3 3 1 2 3เดี๋ยวยืนทำไมยืนทำไมยืนทำไม
2 3
4
5 5 5
君の虜になってしまえばきっと
เดี๋ยวเฮ้ยอย่างซิกนี่แปลว่าอะไรวะ
ซิกก็6ไง
<laughs> ถ้าทำอาหารแล้วมันลื่นเขาเรียกว่าอะไรวะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห สามัคคีกันจริงๆ อ้าวช่วงท้ายแล้วพี่ตูเต้พี่ดาวันนี้สนุกสนานกับทีมงานของ Bangkok BTS
โอ้โหสนุกมากเป็นกันเองมาก
เจ้าชายแห่งอัศวินเมืองหลวงพี่วินนาวินนั่นเอง ทิ้งท้ายให้ฝากผลงานฝากกำลังใจอะไรขอกำลังใจจากแฟนๆได้เลยเชิญพี่ลี่ก่อนเลย
พี่ลี่พี่วุ้น
ฝากเคอรี่หรืออะไร
แล้วฝากเชียร์สโมสรแบงค็อก BTS ฟุตซอลด้วยนะครับผม
เขาพูดดีแล้ว เอาพี่วุ้นฝากหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจ
ให้ใคร
ให้เธอให้เธอ
เฉียบมากก็เฉียบเลย มันซาดิสมันไม่เหมือนกันนะแต่ชอบ
ฝากเป็นกำลังใจให้ทางสโมสรแบงค็อก BTS ด้วยครับ
ขอคำคมให้กับสโมสรหน่อย
คำคมไม่ค่อยมีแต่ขอคำสองสามทีได้ไหม
เอาพี่ฝากผลงานหน่อย
ฝากผลงานหน่อย
ฝากกองเชียร์อัศวินเมืองหลวงครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับในการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกครับ
สนุกสนานมากเลยกับโต๊ะเล็กเช็คอินวันนี้แบงค็อก BTS แล้วก็โอ้โหทีมนี้ถือว่าเป็นทีมที่สนุกสนานนะในแคมป์เนี่ยมันขนาดมาเรามาแค่นี้สนุกแปลว่าเขาอยู่กันเขาต้องสนุกมากกว่านี้นะ
แน่นอน
ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันสำหรับแบงค็อก BTS นั่นเองนะวันนี้ อ่ะปิดรายการ
ไปปิดรายการขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามโต๊ะเล็กเช็คอินติดตามกันได้เสมอทุกสัปดาห์ทาง ZENSE Football วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ